ความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว การเมืองคือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะก็คงจะเกี่ยวข้องกับ แอปพลิเคชันที่ใช้ทำเงินดิจิตอลซึ่งมีข่าวว่านะฮะจากสวสมชายแสวงการบอกว่าใช้เงินถึง 1.2 หมื่นล้านบาท ทำแอปพลิเคชันทำบล็อกเชนนะฮะขึ้นมาเหมือนแอปเป๋าตังแอปธนาคารต่างๆนะครับซึ่งงานนี้มีการเคลื่อนไหวจากเศรษฐา
ว่าไม่มีเรื่องตรงนี้นะครับไม่มีการจ่ายค่าคอมมิชชั่นไม่มีการจ้างเป็นหมื่นล้านไม่มีแน่นอนครับนะครับยืนยัน
ราคามันน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกันในการทำแอปใหม่
โอ้ยน้อยมากครับไม่เท่าไหร่หรอกครับนะครับไม่ใช่ประเด็นแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง
มีการเชื่อมโยงไปว่ามีการน่าจะเป็นเครือข่ายของท่านนายกนะคะตรงนี้จะชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างไร
เครือข่ายของผมนี่คืออะไรเราบอกชื่อมาเลยได้ไหมบริษัทแสนสิริอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับเขาไม่ทำแอปแน่นอนนะครับบริษัท Xpring ที่ผมเคยเป็นกรรมการอยู่เขาไม่มาเกี่ยวข้องแน่นอน ก็ record ไว้ได้เลย นะครับว่าเขาจะไม่มาเกี่ยวข้องไม่มารับงานไม่มีตรงนี้แน่นอนไม่มีแน่นอน นะครับ
การผูกโยงแบบนี้เนี่ยเป็นการจงใจมากเกินไปหรือเปล่าคะท่านนายก
ไม่เป็นไรครับก็เป็นบุคคลสาธารณะก็ต้องพร้อมสำหรับการที่ต้องชี้แจงและตรวจสอบได้ครับเรามีความมั่นใจว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่ดีแล้วก็ส่งผลกับเศรษฐกิจไทยโดยรวมแล้วก็ให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชน นะครับเป็นการที่เราส่งเงินจาก G2C Government to Consumer ได้อย่างตรงไม่มีการหักค่าคอมไม่มีเบี้ยบ้ายรายทางทั้งสิ้น เรามั่นใจในความโปร่งใสของนโยบายนี้ครับ
การไปแลกเงินออกมานี่คือไม่ต้องเสีย3% ไม่มีการ
ก็พร้อมครับ ไม่มีครับไม่มีการเสียภาษีไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับนะครับชัดเจนนะครับครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวครับ
ท่านนายกเหมือนอีกอันท่านเหมือนว่าท่านมีข้อมูลที่มั่นใจมากเลยค่ะกับการที่ว่า จะไม่มีทุจริตหรือว่าจะทำให้สามารถทำได้สำเร็จ
ครับ
แต่ตรงนี้ค่ะการประชาสัมพันธ์หรือว่าการชี้แจงมันช้าไปไหมคะมันเลยทำให้มีการกับกินทั่วไปแล้วแหละ
คืออย่างนี้ครับผมอยากให้การที่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา โดยมีผู้ชำนาญการหลายๆฝ่าย นะครับมีเจ้าหน้าที่ทางราชการระดับสูง นะครับที่ เห็นตรงบ้างเห็นต่างบ้างมีข้อแนะนำมีข้อเสนอแนะบ้างเนี่ย ผมก็ถือว่าอยากให้ทุกคนได้มีสิทธิ์พูดออกมามีคณะอนุกรรมการในการกลั่นกรองอย่างถี่ถ้วน
กันเนี่ย ทำนองว่าอย่ายอมนะถ้าใครจะออกมาแอนตี้คัดค้าน10,000 บาทดิจิตอลเนี่ยอย่ายอมนะเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอเนี่ยโอ้ย ตั้งเนื้อตั้งตัวได้นู่นนี่นั่นแล้วมีคนถามแทรกขึ้นมาว่า10,000 บาทดิจิตอลเอาไปซื้อทองได้ไหม เศรษฐอยหน้าหีค่ะ อะ เป็นสิ่งที่เราพยายามทำอยู่ครับ ประมาณว่าจะให้10,000 บาทดิจิตอลเนี่ยสามารถซื้อทองได้ไอ้สัตว์ อีก8 เดือนซื้อทองได้ก็พอดีแหละทองไม่รู้ขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นไหน อะไม่รู้สงครามจะจบเมื่อไหร่ นะ ไอคนที่ถามแทรกขึ้นมานี่กูตบมือให้เลยนะ ถามได้ถูกจิ๋มกูมากเลย โอ้โห10,000 บาทดิจิตอลมึงยังซื้อทองไม่ได้อะเอาไปใช้หนี้ก็ไม่ได้ มึงแจกทำยัดแม่อะไร อะแจกเพื่อให้มึงหลุดไงหลุดดอยมึงอะ พอหลุดดอยเสร็จแล้วยังไง ไม่ใช่เงินกูครับเงินในคลังครับเงินประเทศครับ นะไอ้พวกตาสีตาสาตาดำๆนุ่น นั่งตาปิบๆไปก้มหน้าก้มตาใช้หนี้ไปเพื่ออะไรเพื่อให้
เศรษฐาก็ออกมาปฏิเสธ นะครับว่าในกรณีเรื่องเงิน 12,000 ล้านบาทนั้นที่ให้บริษัท แสนสิรินะฮะและบริษัทลูกที่ตัวเองนั่งทำอยู่ซึ่งทำเกี่ยวกับบิตคอยน์บล็อกเชนนั้น นะฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมาทำเลย เศรษฐาก็ยืนยันแบบนั้นแต่เศรษฐาไม่ให้ข้อมูลอื่นใดเลยนะครับว่าเป็นบริษัทไหนดำเนินการจนถึงขณะนี้รัฐบาลยังคงไม่มีการยืนยันนะครับตอนแรกก็บอกว่าจะแจกแน่นอนตอนหลังก็บอกว่าจะลดระดับการแจก เศรษฐาก็บอกว่าจะแจกเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรชัดเจนนะครับแต่ยืนยันจะทำให้ได้แต่เขาก็ปลุกประชาชนให้มาสนับสนุนเขาก็บางจังหวัดนะซึ่งเป็นหัวคะแนนนะฮะก็ไปยกป้ายชูสนับสนุน เงินดิจิทัลคราวนี้ก็ไปเอาม็อบเสื้อแดงในกรุงเทพมหานครนะซึ่งเจ้าเดิมๆไปสนับสนุนนะฮะพรรคเพื่อไทยในการ ทำ เงินดิจิทัลให้ได้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้แหละแน่นอนการทำช่วงเวลานี้ ย่อมจะมีจุดจบที่น่าสนใจ เศรษฐาเรียกร้อง นะครับว่าให้คนออกมาสนับสนุนปรากฏว่าไม่มีประชาชนคนไหนออกมาสนับสนุนนะ ทำคลิปออกมาสนับสนุนไม่มีมีแต่คนต่อต้าน นะครับตอนนี้หมอวรงค์ก็ไปร้อง ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อให้ระงับโครงการ ถ้าโครงการระงับ ก็เศรษฐาก็มีความผิดย่อมมีคนไปร้องที่ กกต.นะถ้าศาลพิพากษาขึ้นมาให้ระงับโครงการนั่นก็แสดงว่ามีความผิดนะฮะทำไม่ได้เข้าข่ายองค์ประกอบ ความเสียหายของประเทศที่จะเกิดขึ้นสถานการณ์ไม่เข้าสู่สภาวะปกติ นะครับจนถึงขณะนี้สภาวะเศรษฐกิจของประเทศโดยรวมเนี่ยกำลังตกต่ำ รัฐบาลไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ ในประเทศโดยเฉพาะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจการต่างประเทศ ไม่ต้องถาม เละเป็นโจ๊ก นะครับก็พยายามจะเข้าไปเจรจากับซาอุดิอาระเบีย แต่คงยาก เพราะการแถลงการของเศรษฐาเนี่ยประกาศว่าประเทศไทยเป็นศัตรูกับกลุ่มฮามาสถึงแม้ว่าจะมีการแก้แล้วแต่ว่าแก้ขนาดนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ <coughs> อย่างไรก็ตาม นะครับเรื่องนี้ จับตามองให้ดีฮะ เศรษฐาเขายังคงตะแบง จะทำเรื่องนี้ต่อไปนะครับถึงเขาทำ หรือเขาไม่ทำ เกี่ยวข้องกับบริษัทเขาหรือไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทเขา นะฮะ โอกาสที่จะมีคนติดคุกจากโครงการนี้ มีความเป็นไปได้ <coughs> มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้ง มวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจ ให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล